สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้นิทานพี่เคนโกอินเตอร์ เสนอเรื่อง หมาสามขาผู้กล้าหาญให้เสียงโดยพี่เอ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สมัยที่สัตว์ต่างๆ ยังพูดภาษาคนได้นั้น มีหมู่บ้านของหมาอยู่หนึ่งแห่ง หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ใกล้กับทุ่งหญ้าสีเขียวกว้างสุดลูกหูลูกตา และในเมื่อเป็นหมู่บ้าน ซึ่งหมายความว่ามีบ้านหลาย ๆ หลัง ก็ต้องมีหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมา และชาวบ้านก็ต้องเป็นหมาเช่นกัน และในหมู่บ้านแห่งนี้ก็มีหมาอยู่หนึ่งตัว สีขาวลายด่างดำ เขาเป็นหมาที่ไม่เหมือนหมาตัวอื่นครับเด็กๆ เพราะเขาเกิดมาก็มีขาอยู่แค่สามขา คือมีขาหลังสองขา ขาหน้าแทนที่จะมีสองขาเหมือนหมาอื่นๆ แต่เขามีแค่หนึ่งขา ขาที่หายไปก็คือขาหน้าซ้าย เพราะเขาโดนรถใจร้ายขับชนเขาจนขาเขาขาด พี่เคนจะให้หมาตัวนี้มีชื่อบ้างนะครับน้องๆ เพื่อเรียกชื่อเขาได้สะดวก หมาตัวนี้มีชื่อว่า แม็กซ์ แม็กซ์ เมื่อเหลือขาแค่สามขา เขาก็มีชีวิตที่ลำบากมาก จะเดินเขาก็ต้องเขย่งขาพยุงตัวไม่ให้ล้ม จะวิ่งก็ต้องพยายามไม่ให้ตัวเองล้มไปด้านหน้า ถึงแม้แม็กซ์จะมีร่างกายไม่ครบก็ตาม เขาก็ยังไม่ท้อที่จะทำทุกอย่างให้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเดิน จะขึ้นรถเมล์หรือแม้กระทั่งการไปเรียนหนังสือ แม็กซ์ไม่เคยขาดเรียนและขยันไปโรงเรียน และตั้งใจเรียนแม้ว่าเพื่อนบางคนจะล้อเขาให้ได้อายก็ตามที แต่เขาก็ไม่ได้ไปโต้ตอบหรือโกรธแต่อย่างใด อย่างเช่น มีหมาตัวโตชื่อว่าแจ็คล้อเขาว่า เจ้าหมาสามขาเอ้ย แกจะเรียนไปทำไม ไปอยู่บ้านดีกว่า พอเรียนแล้วก็ไม่ได้ใช้ ฮ่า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 แต่แม็กซ์ก็ไม่ได้เสียใจ เขาคิดว่าในเมื่อเพื่อนหรือหมาตัวอื่นๆดูถูกเขา คำว่าดูถูกแปลว่า ดูหมิ่นเหยียดหยาม เห็นเขาไม่ดี ก็ต้องยิ่งพยายามให้มากกว่านี้ ดังนั้นแม็กซ์จึงตั้งใจเรียนจนจบได้ที่หนึ่ง และแม็กซ์ก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอย่างเข้มแข็งและไม่ท้อถอย แม็กซ์เป็นหมาขยัน เขาใช้เวลาตอนเลิกเรียนออกไปเที่ยวหาขนมมาขาย แม้จะได้เงินแค่เล็กๆ น้อยๆ เขาก็ไม่เคยท้อ และพยายามเก็บเงินทีละนิดทีละหน่อย กับประหยัดใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือย ไม่เอาไปซื้อของที่ไม่จำเป็น อย่างเช่น เขาจะไม่ซื้อน้ำอัดลม แต่จะซื้อนมดื่ม เพราะจะทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่น้ำอัดลมทำให้เราเจ็บท้องถ้าดื่มบ่อยๆ หรือเขาจะไม่ซื้อพิซซ่ากิน เพราะมันราคาแพง แต่จะซื้อข้าวแกงหรือก๋วยเตี๋ยวกิน เพราะถูกกว่าเยอะ แถมยังอร่อยอิ่มท้องเหมือนกัน และมีประโยชน์กว่าเยอะ เมื่อแม็กซ์เขาประหยัด เขาก็มีเงินเพิ่มจนเก็บเงินได้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่แม็กซ์มีมากกว่านั้นก็คือ ความเป็นหมาที่มีจิตใจดี และเห็นใจผู้อื่น กับชอบช่วยเหลือเผื่อแผ่เพื่อนๆหมาด้วยกัน เขาเห็นหมาแก่ๆที่ไม่มีแรงจะออกไปหาข้าวกิน แม็กซ์ก็จะแบ่งอาหารไปให้กิน แม้เขาจะเหลืออาหารไม่มากก็ตาม หรืออย่างเช่น เขาเห็นหมาตัวเล็กๆกำลังจะเดินข้ามถนน ซึ่งมีรถวิ่งไปมามากมาย เขาก็จะพาข้ามถนนให้ปลอดภัย อยู่มาวันหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้ก็เกิดเรื่องขึ้นครับเด็กๆ เพราะมีโจรร้ายสองคน ได้เข้ามาขโมยหมาเด็กไปถึงสองตัว หมาเด็กทั้งสองไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นน้องของหมาแจ็ค ซึ่งเคยพูดดูถูกแม็กซ์ไว้ตอนเรียนหนังสือด้วยกันนั่นเอง โจรพวกนั้นมาขโมยหมาเด็กสองตัว เพื่อจะเอาไปขายต่อให้พวกที่เป็นขอทาน เพื่อเอาไปเร่ขอทานไงครับ เพราะหมาเด็กทั้งสองนี้กำลังน่ารัก ขนกำลังฟู ตัวก็ยังน้อยๆอยู่เลย หมาทุกตัวในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าไปช่วย เพราะโจรพวกนี้มีอาวุธคือไม้เท้าเหล็กเอาไว้ตีหมา เมื่อหมาตัวไหนเข้าใกล้ โจรก็เอาไม้เท้าเหล็กตีจนเจ็บมากๆ ส่วนหมาแจ็คนั่น ถึงกับร้องไห้และพูดว่า เฮ้อพวกโจรเอ้ย นิสัยร้ายยังไม่พอ ยังใจร้ายอีกด้วย นี่ถ้าฉันตัวโตกว่านี้อีกนิด จะไปจับพวกแกส่งตำรวจเลย เฮ้อเฮ้อใครก็ได้เยอะ ช่วยหน่อยเถอะ please ช่วยน้องฉันที ถ้าใครช่วยได้จะให้ขนมคุกกี้หนึ่งกล่องเลย เฮ้อเมื่อเห็นว่าไม่มีหมาตัวไหนกล้าเข้ามาใกล้ โจรพวกนั้นก็เอาหมาน้อยทั้งสองตัวยัดเข้าในรถตู้ เตรียมจะปิดปักกระตู แต่ทันใดนั้น มีหมาตัวหนึ่งวิ่งมาจากไหนไม่มีใครทันเห็น หมาตัวนั้นกระโดดงับแขนโจรอย่างแรง เจ้าโจรปล่อยมือทิ้งไม้เท้าเหล็ก แล้วร้องเสียงดังว่า โอ๊ย เจ็บจังเลย และหมาตัวนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เขาคือหมาสามขาชื่อว่าแม็กซ์ ถ้าโจรอีกคนเห็นดังนั้น ก็รีบคว้าไม้เท้าเหล็กออกมาตีแม็กซ์ทันที แต่หมาแม็กซ์ซึ่งระวังตัวอยู่แล้ว รีบกระโดดหลบได้ทันครับ และแม็กซ์ก็อ้าปาก งับแขนโจรคนนั้น แล้วก็กัดกัดกัดจนโจรร้องอย่างเจ็บปวด และทิ้งไม้เท้าเหล็กไปทันที เมื่อเหล่าหมาที่ยืนมองอยู่รอบๆเห็นดังนั้น ก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยกัน งับแขนงับขาโจรอย่างเอาเป็นเอาตาย สุดท้าย พวกโจรต้องปล่อยหมาน้อยทั้งสองทิ้งลงจากรถตู้ แล้วขับรถหนีไปอย่างรวดเร็ว โอ๊ย ไม่เอาแล้วจ้า โดนหมาหมูเล่นงับตูดงับขาแบบนี้ เจ็บจริง ๆ นะ พวกโจรทั้งร้องทั้งรีบขับรถหายไปทันทีครับ และเมื่อทุกอย่างปลอดภัยแล้ว หมาชื่อแจ็คก็เดินเข้ามาจับมือกับหมาชื่อแม็กซ์และพูดว่า ฉันเป็นหมามีแขนมีขาครบ แต่ใจไม่กล้าเหมือนเธอเลยนะแม็กซ์ เธอเป็นหมาดีมากที่ไม่ได้คิดโกรธแค้นฉัน แต่ยังมาช่วยเหลือฉันอีก ฉันขอโทษแล้วก็ยกย่องเธอที่เก่งมากๆ น่ะ เอานี่ คุกกี้เสี่ยงทาย รางวัลตามสัญญาไงอีอี แล้วหลังจากนั้นทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และหมาชื่อแม็กซ์ก็กลายเป็นหมาที่ชาวบ้านหมาแห่งนี้ ยกย่องให้เป็นยอดหมาที่กล้าหาญและไม่มีใครคิดดูถูกหมาสามขาทูนี้อีกต่อไปเลย แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลงอย่างมีความสุขที่สุด ติดตามนิทานพี่เคนเรื่องต่อไปให้ได้นะเด็กๆ รับรองว่าสนุกทุกเรื่องจ้า